สวัสดีครับสำหรับ Acumatica 5 นาที EP นี้ เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับว่า Acumatica ในแต่ละโมดูลสามารถทำอะไรกันได้บ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ส่วนแรกนะครับ เราจะไปที่โมดูลในส่วนของการจัดการทางด้านการเงินนะครับ Financial Management ในส่วนตรงนี้เนี่ย Acumatica นะครับรองรับ Multi Company Multi Branch Multi Currency นะครับ มีระบบรับเงินจ่ายเงินนะครับที่เชื่อมต่อกับระบบการจัดการธนาคารนะครับ มีระบบการจัดการภาษี มี Budget Control ในรูปแบบของ Budget Compare นะครับ มีการรับรู้รายได้เป็นงวดๆตามสัญญาหรือตาม period ก็ทำได้เช่นเดียวกัน มีระบบ Workflow ที่เราสามารถเขียน Workflow สำหรับการควบคุมกระบวนการทำงานในระบบ Acumatica ได้นะครับ มีระบบ Fixed Asset Management สำหรับการจัดการสินทรัพย์ มีระบบ Bank และก็ Bank Reconciliation นะครับสำหรับการตรวจสอบยอดทางบัญชีนะครับ มีระบบการบันทึก Expense หรือ Advance บน Mobile App และส่งต่อมาที่ Acumatica ได้เลยนะครับ มีระบบ AP Bill Recognition นะครับสำหรับการรับรู้หนี้นะครับผ่านระบบคล้ายๆกับ OCR นะครับผม แล้วก็มีการทำรายงานทางด้าน Financial ด้วยระบบ Financial Management Reporter นะครับ ส่วนของระบบ Inventory Management นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลังนะครับ ก็สามารถรองรับในส่วนของ Warehouse Location ไม่จำกัด Control Lot Serial วันหมดอายุวันผลิตของสินค้าได้ สามารถทำการเลือกสินค้าแบบ FIFO หรือ FIFO ได้กำหนดต้นทุนของสินค้าได้นะครับ มีกระบวนการสำหรับรองรับการทำ Stock Replenishment การกำหนดไอเทมแบบ Matrix หรือไอเทม1ไอเทมที่มีรูปแบบสินค้าในหลากหลายมิตินะครับ สินค้าแบบชุดคิดก็ทำได้นะครับ ระบบรับเข้าตัดจ่ายโอนย้ายตรวจนับสินค้าคงคลังนะครับ รวมไปจนถึงระบบการทำงานของ Warehouse Management บน Mobile นะครับ คุณสามารถที่จะสแกนรับสแกนตัดจ่ายผ่าน Mobile Application ของ Acumatica ได้เลย ส่วนของ Order Management ก็เป็นเรื่องของการจัดการ Order นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sales Order Sales Quotation Purchase Order Purchase Requisition ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะลิงก์กับตัว Workflow ที่เราเขียนขึ้นมานะครับ นอกจากนี้ก็มีในเรื่องของตารางราคาซื้อตารางราคาขาย ตารางราคาส่วนลดนะครับ การจัดการสินค้าของแถมสำหรับการขาย การคำนวณค่าคอมมิชชั่น การจัดการ Drop Ship นะครับ และเช่นเดียวกันครับสำหรับการทำรายการที่เกี่ยวข้องกับรายการซื้อรายการขายเนี่ยเราสามารถทำบนตัว Mobile Application แล้วก็ใช้วิธีการสแกนแล้วก็ทำรายการผ่าน Mobile Application แทนผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ เด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Customer Management นะครับ ระบบ CRM ของ Acumatica เนี่ยสามารถจัดการในเรื่องของ Pipeline การติดตาม Action ที่เคยมีกับ Lead หรือ Prospect นะครับ ในการทำแคมเปญต่างๆนะครับ การเก็บเคสที่เคยเกิดขึ้นกับลูกค้านะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Customer Portal นะครับ ที่เราสามารถมี Portal ให้ทางลูกค้านะครับ เข้ามาเปิดออเดอร์กับทาง Acumatica กับทางระบบ Acumatica ของเราได้โดยตรงนะครับ โดยเขาสามารถเปิดออเดอร์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ที่เราสร้างสำหรับตัว Customer Portal ให้ได้นะครับ นอกจากนี้ก็มีในเรื่องของ Dashboard และ Analysis นะครับ ที่พร้อมสำหรับการวิเคราะห์ เกี่ยวกับเรื่องการขายนะครับ การดูแลลูกค้านะครับ Project Management ก็เป็นในส่วนของการจัดการงานโปรเจกต์นะครับ ในรูปแบบของ Project Budget Control การ Control Cost และก็ Tracking Cost เกิดขึ้นกับการโปรเจกต์นะครับ การ แจ้งหนี้ของงานที่เกิดจากโปรเจกต์ในแต่ละ เฟสแต่ละ milestone ต่างๆนะครับ การรับรู้รายได้ตาม period ตาม milestone นะครับ การจัดการเก็บ record เคสที่เกิดขึ้นกับโปรเจกต์ต่างๆ การ ตามติดตามสถานะของโปรเจกต์นะครับ Service Management ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน Service นะครับสำหรับ ธุรกิจที่ต้องมี Field Service ต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการ Service Order นะครับ การจัดงาน Service การ ดู สัญญาของ Service ต่างๆนะครับ การ Maintenance อุปกรณ์ต่างๆนะครับ การเก็บข้อมูล Service ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน Service ต่างๆ ที่อยู่หน้างานนะครับผม แล้วก็การ Record ข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับงาน Service นะครับ ผ่านระบบ Mobile Application นะครับผม กระบวนการผลิตครับ ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการจัดการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างสูตรการผลิต ขั้นตอนการผลิต การจัดการออเดอร์การผลิตนะครับ การผลิตสินค้าทดลองที่เป็น trial production ที่ยังไม่เกิดเป็นสินค้าจริงนะครับ Engineering Change Control สำหรับการแก้ไขตรวจสอบสูตรการผลิตนะครับ การจัดการ cost ต้นทุนที่เกิดขึ้นจากการผลิตทั้งที่เป็นต้นทุนทางตรงและต้นทุนทางอ้อมนะครับ การจัดการ tool ที่ใช้ในการกระบวนการผลิตกระบวนการต่างๆนะครับ Product Configurator ก็จะเป็นการ สร้างสินค้าประเภทที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ แล้วก็ ทำให้สูตรการผลิตเปลี่ยนไปนะครับ การ disassembly order สำหรับสินค้าแยกประกอบนะครับ การ record shop floor ผลการผลิต ที่ ในรายการผลิตด้วยระบบ Mobile Application ก็มีเช่นเดียวกันครับผม Mobile Capability ครับแน่นอนครับที่ผมพยายามย้ำกันมานั่ง ในทุกๆโมดูลเราจะมีเรื่องของ Mobile Application เนาะที่ใช้ทำงานแทนการคีย์ในระบบผ่านเบราว์เซอร์ปกตินะครับ ก็ตรงนี้สามารถทำรายการได้หลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Inventory ระบบ Production ระบบซื้อ ระบบขาย ระบบ Expense Management ทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถทำงานผ่าน mobile ได้เลยนะครับ แล้วเราสามารถใช้กล้องนะครับถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ attach เข้าไปผ่าน mobile แล้วก็ไป มันก็จะไปอยู่ในส่วนของระบบ Acumatica ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ Acumatica หวังว่า Acumatica จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหา ERP ตัวใหม่ ในราคาย่อมเยานะครับ ขอบคุณมากครับ
คอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆใน EP ใหม่ๆได้เลยนะครับ